The sun is shining, shining by the
สวัสดีค่ะ ดิฉันณิรินทร์รดาจิตพิไลค่ะ ครูสมาธิรุ่นที่ 36 อาจารย์วิทยาศาสตร์สมาธิรุ่นที่ 18 ผู้ช่วยผู้ดูแลสถาบันพลังจิตานุภาพ สาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะคะ เนื่องในโอกาสพิเศษนี้ อยากจะขอประกาศให้ทุกท่านได้ทราบว่า ครูสมาธิเปิดรับสมัครนักศึกษาครูสมาธิแล้วนะคะ และสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ยินดีต้อนรับทุกท่าน มาเรียนสมาธิด้วยกันนะคะ มีอาหารกลางวันฟรี มีครูพี่เลี้ยงคอยแนะนำ มีเครื่องปรับอากาศอย่างดี ห้องเรียนสะอาด อุปกรณ์การเรียนครบครัน มาเรียนสมาธิด้วยกันนะคะ ที่สถาบันพลังจิตานุภาพสาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ มาเรียนสมาธิด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าประโยชน์ของการทำสมาธิมีมากมายหลายประการด้วยกันค่ะ 1 นะคะก็ทำให้หลับสบายคลายกังวล 2 กำจัดโรคภัยไข้เจ็บ 3 สมองปัญญาดี 4 ทำให้มีความรอบคอบก่อนทำงาน 5 ระงับความร้ายกาจ 6 บรรเทาความเครียด 7 มีความสุขพิเศษ 8 ทำให้จิตใจอ่อนโยน 9 กลับใจได้ 10 เวลาจะสิ้นลมพบทางดี 11 เจริญวาสนาบารมี และ 12 เป็นกุศลค่ะ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทาโรนะคะ ท่านก็ได้เป็นพระอุปถากหลวงปู่มั่นในอันดับต้นๆเลยนะคะ ที่ได้ดูแลหลวงปู่มั่น แล้วก็ได้มีโอกาสออกเดินธุดงค์กับหลวงปู่มั่น เป็นเวลานานหลายปีนะคะ ที่ท่านได้ดูแลอุปถากหลวงปู่มั่น แล้วก็ได้รับการสอนการทำสมาธิแบบมีขั้นมีตอน และท่านก็ไม่อยากที่จะให้การทำสมาธิตามแนวทางของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหายไป ท่านจึงได้จัดทำ แล้วก็ขอเรียนกับขอโอกาสขออนุญาตหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ ที่จะทำเป็นหลักสูตรครูสมาธิ 3 เล่มขึ้นค่ะ ซึ่งใช้เวลาในการศึกษาความรู้ในการทำสมาธิมากกว่า 20 ปีนะคะ และท่านก็ได้ย่นย่อลงมาให้เหลือระยะเวลาเพียงแค่ 6 เดือนค่ะ เรียนสมาธิง่ายๆ แบบมีขั้นมีตอน ทำง่ายได้ผลไว วัดผลได้จริงค่ะ ในการทำสมาธิตามแนวทางท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร แนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังนะคะ ท่านก็ได้จัดให้มีการเดินจงกรม 30 นาที นั่งสมาธิ 30 นาที และก่อนที่จะนำพาปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธินะคะ ก็มีการเรียนทั้งภาคทฤษฎีก่อนนะคะ ในการฟังคำบรรยาย โดยระบบการเรียนการสอนหลักสูตรครูสมาธินะคะ ซึ่งจะมีอาจารย์ลิยสาครูสมาธิมาบรรยายให้ความรู้นะคะ และต่อจากนั้นก็เป็นการฟังเทปคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็นการปฏิบัติเดินจงกรมสมาธิค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเรียนครูสมาธิรุ่นสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ การทำสมาธินะคะก็จะทำให้ท่านมีความสุขพิเศษ มีอานิสงส์ มีอริยทรัพย์ทั้งภายในและภายนอก จิตที่ดีนะคะก็จะเป็นกุศล มีอานิสงส์มากมาย การทำสมาธิมีอานิสงส์มากมายหลายประการนะคะ แล้วก็เป็นบุญอันสูงสุดที่อยากจะเชิญชวนแนะนำให้ผู้ที่สนใจการทำสมาธิ แล้วก็มองหาสถานที่ในการทำสมาธิที่ดีอุตุสัปปายะนะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะ มาเรียนสมาธิด้วยกันนะคะ ที่สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 146 วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ
เราทั้งหลาย การสร้างบุญ ก็เป็นสิ่งสำคัญ การสร้างศีล ก็เป็นสิ่งสำคัญ การสร้างสมาธิก็เป็นสิ่งสำคัญ ทำไมจึงสำคัญ เพราะว่าทั้งสามประการนี้เป็นสิ่งที่พัฒนาบุคคล เพราะว่าคนที่ขาด ทั้งสามประการนี้แล้ว เขายังอยู่ในฐานะที่ต่ำ แต่ถ้าหากว่าเขาเริ่มมาทำบุญกุศล อย่างน้อยที่สุดเสียสละทรัพย์หรืออย่างเสียสละช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น หรือเรียกว่ามี เมตตาแก่คนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าการบริจาคทาน การบริจาค
คำอธิษฐานก่อนเดินจงกรม เมตตา กรุณา มุทุตา อุเบกขา พุทโธ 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 คำแผ่เมตตาหลังเดินจงกรม สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด คำอธิษฐานก่อนนั่งสมาธิ ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ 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 คำแผ่เมตตาหลังนั่งสมาธิ สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อเวลาสุขาชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเทอญ
The sun is shining, shining by the power of heart. The sun is shining.
มาเรียนสมาธิมาทำสมาธิอย่างต่อเนื่อง ทำน้อยได้ผลมาก ขยันก็ทำ ขี้เกียจก็ทำค่ะ เดินจงกรม 30 นาที นั่งสมาธิ 30 นาที
The sun is shining, shining by the power of heart. The sun is shining, shining, always shining, always shines with the meditating mind. Our love is shining all over the Mother Earth. The gift is in the way of mountain. We are willing to go on with two feet and heart, meditating in Doi Inthanon. With imbued and inspired love in hearts, meeting friends, meeting great friends, with my heartfelt feeling at will. Good friends and great friendship
growing hand in hand,
together we work. How tired we are, how tired we are. But for our venerable Father, we will willingly continue together. Many hands make life work. Not so long, not so far away. The golden goals Within reach, catch the goal together. The sun is shining, shining by the power of hearts. The sun is shining, shining, always shining, always shines with the meditating mind. Our love is shining all over the Mother Earth. The gift is in the way of mountain. We are willing to go on with two feet and heart, meditating in Lord Inthanon. With imbued and inspired love in hearts, meeting friends, meeting great friends, with my heartfelt feeling at will. Good friends and great friendship
Growing
growing hand in hand,
hand in hand,
together we work.
together we work.
How tired we are, how tired we are. But for our venerable Father.